คนเราทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยก็ต้องการมีชีวิตที่ดี ประเพณีความเชื่อของคนไทยตั้งแต่โบราณเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยยันเนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจเพื่อทำให้ใจเราเนี่ย มีกำลังใจกล้าออกไปสู้ศึกสู้รบฟันแทงกัน เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็ยังกล้ากัน ตั้งแต่สักลงบนผิวหนัง เขียนบนเสื้อยัน ผ้าประเจียดมัดแขนทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ก็นิมนต์พระมาเจิมยันหน้าบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข ถ้าเป็นร้านค้าก็ ให้ค้าขายดี
ขอบารมีอาจารย์ ขอให้ได้งานกำไรเยอะๆ ขอให้วิกฤตมันพ้น จากวันนั้นงานใหญ่เข้ามา ชอการช่างโทรมาหางานให้เรา กำไรวันนั้นร่วมวันละสองแสน ต่อวัน
ขายของเครื่องสำอางพี่น้อง
ครับ
รู้สึกว่ามีโชคมีหมานครับผม
ยิ่ง
หยิบจับอะไรออกมาขายเนี่ย ง่ายมาก
ก็ดีใจด้วย
ครับ
ปกติเชื่อแต่การทำงาน แล้วก็เชื่อตัวเองมาตลอด พอเห็นแฟนบูชามาเห็นออเดอร์ของแฟนนะครับ เข้ามาเยอะมาก แล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ที่บ้านนะครับ มีผ้ายันขนาดเมตรคูณเมตรมา สี่ ปีแล้วครับ ผมว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเฮงด้วยครับ